ครับวันนี้เราก็แนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของ Shadow รุ่น SH SB2 เราจะมีทั้ง SB1 และ SB2 ตอนนี้เราเป็น SB1 ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราใช้แค่ข้างเดียว ตัวนี้ราคาถูกมากย่อมเยา เป็น เทคโนโลยี Piezo นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงง่ายนิดเดียวครับ ใช้แค่นิดเดียวต่อเข้าตรงนี้ เป็นแผ่นทองเหลืองแล้วก็เคลือบด้วยเซรามิก ครับติดตั้ง ต่อเข้าที่ตัว Amplifier สำหรับตัว Amplifier นี้เป็นของยี่ห้อ Chesler นะครับ รุ่น La Faro กำลังขับ 280 วัตต์ ซึ่งให้เสียงที่นุ่มลึกนะครับ ลักษณะตัวทรงก็เป็นทรง briefcase ซึ่งพกพาง่าย ประกอบไปด้วย2 channel ครับผมจะมีทั้งแบบ balance แล้วก็เป็นแบบ TRS มาสำหรับเรื่องนี้แต่ลองฟังเสียงดูครับ ไม่ค่อยมากครับตัวนี้ ถือว่าน้ำหนักไม่หนักเลย ครับเดี๋ยวเราตอนนี้